อะไรต่างๆถอดข้างล่างแล้วเราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นคราบสกปรกนะครับ เยอะมากโอเคเดี๋ยวเรา
ตอนแรกเดี๋ยวผมจะใช้น้ำเปล่าก่อนนะฉีด
เพื่อนๆมีแปรงลวดก็จะง่ายหน่อยนะพอดีผมไม่มีนะ ใช้แปรงฟันเก่า อีกตัวช่วยหนึ่งก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ
โอเค สักประมาณห้ารอบ อ่า มันง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อข้างล่างนะครับ มีน้ำหยดให้เพื่อนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ มาที่สะดืออ่างล้างหน้านี่ก็จะมา ทำการ บำรุงรักษานะหรือทำความสะอาดมันนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ เดือนสองเดือนเนี่ย มันก็จะมี ขี้ตะกันจากน้ำประปาเนี่ยเริ่มเกาะ ที่ตัวสะดือนะครับทำให้บางครั้งนะ กด ป๊อปอัพนะครับขึ้นลงยากนะครับมันฝืดๆนะครับจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะแล้วก็ดูข้างใต้นะครับ ใต้อ่างล้างหน้าเนี่ยนะเพื่อนๆก็จะเห็น คราบ เนี่ยขี้ตะกันเหมือนกันเริ่มเกาะ เกาะแข็งเลยนะครับเนี่ย อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับที่เราต้องใช้นะครับแจกออกมานะครับไว้ทอดนะครับ นี่ก็เป็นเทปพันเกลียวนะ เดี๋ยวลองใช้แปรงสีฟัน ขัดดูก่อนนะไม่อยากให้มันเลอะมันเลอะพื้นนะครับ แล้วก็ใช้กระมังรองนะครับ วิธีการถอดก็จะใช้คอมาถอดบริเวณ จริงเราต้องถอดตัว ตัวนี้ออกก่อนเนาะ ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีซีลรองตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปล้างทำความสะอาด ก็จะมียาง ยางรองกันซึมนะครับแล้วก็จะมีเศษผงเศษอะไรต่างๆถอดข้างล่างแล้วเราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นคราบสกปรกนะครับ เยอะมาก โอเคเดี๋ยวเรา
ตอนแรกเดี๋ยวผมจะใช้น้ำเปล่าก่อนนะฉีด นะแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉีดล้างทำความสะอาด อ่า ในเบื้องต้นนะครับเอาพวก ขี้ตะกันฉีด ที่มันพอออกได้ก่อน ผมก็จะใช้ ผงซักฟอกนะครับมาละลายน้ำ แล้วก็เอาที่ อุปกรณ์
เพื่อนๆมีแปรงลวดก็จะง่ายหน่อยนะพอดีผมไม่มีนะใช้แปรงฟันเก่า อีกตัวช่วยหนึ่งก็ตัวนี้ก็ได้นะครับสกอตไบรท์ อืมสกอตไบรท์จะดีนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นเหล็กนะตรงเกลียวนะครับมันก็จะชอบขึ้นสนิม ไม่ได้ก็ถอดออกทุกเดือนก็ได้นะมาทำความสะอาด
กดดูนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยฝืดแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นท่อของมัน นี่เป็นยาง กันซึม กันน้ำซึมนะ เอา คราบสกปรกสิ่งผงซักฟอกที่เราใช้นะครับ ล้างอีกทีหนึ่ง ยังมีคราบสกปรกออกมาอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอย่าปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะหาอะไรเล็กๆนะครับมันยังมีเศษ ตะกอนนะ การตะกอนทิ้งมา ครับก็เดี๋ยวเราไปประกอบคืนกัน ตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมีตัวล้างอ่างล้างหน้านะครับก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ ก็ใช้สกอตไบรท์ ต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบสะดือออกนะครับแล้วก็มันก็จะมียางด้านบนนะครับด้านอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดันยางขึ้นมานะ แล้วก็วางไปเฉยๆอย่างนี้นะครับไปนะกดข้างบนไว้นะครับ ไปลักษณะนี้แล้วก็ใส่ นี่ครับ เกลียวทองเหลืองนะครับ หันไปทางขวามือนะ ไปทางซ้ายมือเรานะ เราก็พันเกลียว หมุนไปทางซ้ายเหมือนกันนะ โอเค สักประมาณห้ารอบ ใส่เข้าไปนะ แล้วก็หมุน พยายามอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ หมุนให้ไปให้ตรงนะครับตึงมือ ทีนี้ก็หมุนลงมานะครับ ใส่ยางลงไปนะครับ หมุน ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ มีรอยไม่มีรั่วนะครับเปิดน้ำแล้วรั่วนะครับสาเหตุคือผมใส่ยางผิดด้านนะครับจริงๆแล้วต้องเอาพลิกด้านนี้นะขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ <laughs> ลืมลืม ยางตัวนี้ นะครับยางตัวนี้มันจะเป็น อย่างนี้นะครับคือเป็น สามเหลี่ยมเนาะเป็นเฉียงเฉียงนะครับเราก็ใส่ตัวเฉียงลงไป อย่างนี้นะครับอย่าไปใส่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปใส่ด้านแบนนะครับเมื่อกี้ผมใส่ด้านแบนไอ้ด้านแบนเข้าไป โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ใส่ตัวนี้ขึ้นไป ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับก็ แบบนี้นะครับ ที่ถูกต้องนะเมื่อกี้ใส่ผิดไปนะตอนนี้ก็ลองเทสน้ำดูนะครับเปิดน้ำแล้วนะครับ โอเคครับไม่มีรั่วซึมนะครับ ก็ ใช้งานได้ตามปกติโอเคครับเพื่อนก็ประกอบกลับคืนใส่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกัน ป๊อปอัพ โอเค ก็ ลื่นขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ากดง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อข้างล่างนะครับ มีน้ำหยดไหม โอเค ไม่มีน้ำหยดครับเพื่อนๆนะก็ ก็สำเร็จครับสำหรับการทำความสะอาด นะชุด สะดืออ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ท่อน้ำทิ้งจากอ่างล้างหน้านะครับ โอเคครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ